ช่องควรดันนางเอกหรือพระเอกคนไหนเพิ่มขึ้นมาอีก ทั้งช่อง สาม และช่อง เจ็ด เลย การดันนักแสดงรุ่นใหม่หรือว่าดันจากบทรองขึ้นมาเป็นบทนำก็จะมีให้เห็นในทุกๆปีทุกๆช่อง แต่กว่ามันจะมาถึงคนที่เราเชียร์เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ แต่วันนี้มันก็มาถึงแล้วนะคะ อย่างจีนเชอตินนาราเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิป อยากให้ต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ดเนี่ยดันเธอขึ้นมาเป็นนางเอกนำบ้าง ด้วยเสน่ห์ทางการแสดงเธอพร้อมมากๆแล้วนะคะทุกคนจากบทบาทที่ผ่านๆมา และล่าสุดเธอก็ได้เป็นนางเอกนำแล้วนะคะทุกคน สมใจแฟนๆ ไม่ใช่เราคนเดียวหรอกที่ชื่นชอบเธอ เราเชื่อว่ายังมีอีกมากมายหลากหลายคน ที่ชื่นชอบและรอการที่เธอเนี่ยได้ขึ้นเป็นนางเอกนำ ในผลงานใหม่ เลดี้ทุ่งกระบือบาน ประกบคู่กับพระเอกที่คุ้นเคย บอมพงศกร อีกหนึ่งนางเอกที่หลายคนเชียร์ การเมนิสานั่นเอง พอเห็นคอมเมนต์ถามหาผลงานใหม่อยู่ตลอดแต่ก็รู้ๆกันว่าเธอหยุดพักงาน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับมารับงานแบบเต็มๆเมื่อไหร่ แต่ก็มีมารับเชิญ ให้แฟนๆได้หายคิดถึงบ้าง นอกจากจะคิดถึงผลงานแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆรอคอยก็คือการที่ช่องเนี่ย ดันเธอเป็นนางเอกนำ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ได้ ถัดมาที่น้ำฟ้าธัญพัฒน์ คนนี้เป็นนางเอกนำช่วงเย็นแล้วนะคะทุกคน แต่ที่รอคอยมากที่สุดคือการที่ช่องดันขึ้นเป็นนางเอกนำช่วงหลังข่าวนี่แหละจริงๆช่องสามก็ดันน้ำฟ้านะ แล้วก็ป้อนงานให้เธอเยอะด้วย แต่ประเด็นคือไม่ได้เป็นนางเอกนำหลังข่าวสักที่ ทั้งๆที่กระแสเรียกร้องเนี่ยก็มีไม่น้อย จริงๆทั้งช่องสามแล้วก็ช่องเจ็ดเนี่ย ก็ต่างทยอยดันนักแสดงรุ่นใหม่ๆทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเลย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านักแสดงหลายๆคนที่ช่องดันเนี่ย มาถึงก็ได้รับบทนำกันเลย ถึงแม้พวกเขาจะยังไม่เคยมีผลงานมาก่อนซึ่งในจุดนี้ช่องจะดันก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าช่องอาจจะเห็นแววของนักแสดงเหล่านั้น ถึงแม้ว่าคนดูจะยังไม่เห็นก็ตาม แต่ก็จะมีนักแสดงอีกหลายๆคนที่คนดูเห็นการแสดงของพวกเขาแล้วนะคะ เห็นว่าพวกเขาพัฒนาแล้วก็เหมาะกับการที่ช่องจะดัน จากบทรองสู่บทนำ หรือบทนำช่วงเย็นก็ขยับขึ้นไปช่วงหลังข่าวนะคะทุกคน เพื่อเป็นการพัฒนาและก้าวไปอีกขั้นของนักแสดงที่พวกเขาชื่นชอบซึ่งพระเอกนางเอกที่ช่องดันอยู่ตอนนี้ทั้งสองช่องเลยเนี่ย ที่หลายๆคนยกให้เป็นลูกรักเนี่ย เราก็ชื่นชอบหลายคนแล้วก็มองว่าพวกเขาสมควรที่ช่องจะดัน แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยกตัวอย่างมาในคลิปนี้ สมควรที่ช่องจะดันเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะทุกคน แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไง คิดว่าช่องควรจะดันใครเพิ่ม ทั้งช่องสามช่องเจ็ดที่เรายกตัวอย่างมาในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกก็ตามถึงแม้คลิปนี้จะพูดถึงแต่นางเอกอย่างเดียวเนาะ ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็มาพูดคุยประมาณนี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย